AIA MULTI-PAY CI สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองโรคร้ายแรงจาก AIA ช่วยให้คุณสบายใจในทุกช่วงเวลา แม้ต้องเจอกับโรคร้ายแรงก็ได้รับความคุ้มครองสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย กับผลประโยชน์ความคุ้มครองคุ้มๆถึง หก จุดเด่นด้วยกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าได้รับผลประโยชน์สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยได้ในกรณีใดบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่ง รับผลประโยชน์สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลาง ห้า ครั้งต่างกลุ่มโรค คุณ เอ อายุ สามสิบห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม AIA MULTI-PAY CI จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาท เมื่ออายุ สี่สิบห้า ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะไม่ลุกลาม เมื่อบริษัททำการจ่ายผลประโยชน์นี้แล้ว สัญญาเพิ่มเติมยังคงมีผลบังคับ หากคุณ เอ ยังคงชำระเบี้ยประกันภัยต่อไป หลังจากนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางอื่นๆ ที่มีซ้ำกลุ่มโรคกัน ตลอดระยะเวลาความคุ้มครองที่เหลือ ซึ่งคุณ เอ ได้รับผลประโยชน์จากการเคลมโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สอง ล้านบาท และสัญญาเพิ่มเติมยังคงมีผลบังคับต่อจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี หากมีการชำระเบี้ยประกันภัยต่อไป ตัวอย่างที่สอง รับผลประโยชน์สูงสุด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรง หก ครั้งต่างกลุ่มโรค และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม AIA MULTI-PAY CI เมื่อได้รับการวินิจฉัยเป็นครั้งแรกว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรงอีกด้วย เด็กชาย บี อายุ ห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม AIA MULTI-PAY CI จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออายุ สิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ หนึ่ง รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม AIA MULTI-PAY CI ไม่ต้องจ่ายอีกจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี หลังจากนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงอื่นๆ ที่ไม่ซ้ำกลุ่มโรคกันตลอดระยะเวลาความคุ้มครองที่เหลือ รวมแล้วคุณ บี ได้รับผลประโยชน์จากการเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หก ล้านบาท และเมื่อเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงครบ หก ครั้งแล้ว สัญญาเพิ่มเติมนี้จะสิ้นผลบังคับทันทีจำนวนผลประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติม AIA MULTI-PAY CI สรุปให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ สำหรับครั้งหน้าติดตามกันว่ากรณีใดจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย กับ AIA MULTI-PAY CI สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองโรคร้ายแรงจาก AIA